สวัสดีครับเพื่อน บ่ได้เข้าครัวสองสามมื้อครับ กับพายุเข้าครับเพื่อนๆนี่ครับพาชมดอกแคครับ ในวันที่ฝนตกครับ พายุโนรูครับผม ยุงเทียบกับมีผลกระทบครับ ตกซุมื้อครับผม ตกซุมื้อครับ มาแล้วครับเครื่องบิน นี่ครับเครื่องบินที่ท้ายทำกินอาหารครับมาที่ซุมื้อครับเครื่องบินนี่ครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศบริบริเวณบ้านครับเพื่อนๆ ครับอยู่ในเขต แถวๆมีนบุรีครับ แถวสนามบินสุวรรณภูมิ เสียงเครื่องบิน หลายครับ บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้มีหยังเลยครับ ก็เอาบรรยากาศบ้านๆมาให้เบิ่งครับ ฝนตกครับผมตกคักตกแน่ ครับ พืชไม้ ปลูกไว้ครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้ก็ตกครับผม ครับปลูกไม้ ครับ บรรยากาศบ้านๆในบางกอกครับ นี่ครับต้นขี้เหล็กครับเพื่อน ครับต้นขี้เหล็ก ดูแลสุขภาพด้วยครับเพื่อน ดูแลสุขภาพกันครับ พืชผักสวนครัวครับเจอฝน งามครับ ปลูกไว้ครับ บ่มีคลิปอาหารครับ เสนอ บ้านๆในบางกอกครับ ต้นไม้ ครับ บรรยากาศฝนตกครับ นี่ครับต้นลำไยครับเพื่อนๆ ครับต้นลำไย เบิ่งนะครับมืดไหมแล้วครับ ตก ดีดีครับ นะครับ ผักแป้นครับ มะนาว ครับปลูกไปได้กินครับ ต้นใบเตยครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับฝากติดตามมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ก็นี่ครับมือสองมือครับบ่ค่อยได้มีรายการอาหารครับ ฝนตกพายุเข้าครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ